ดีค่ะ จะพาเดินดูทิวไผ่ ไผ่บ้านเมืองเนี้ยหน่อชอบออกนอกกออยู่แล้ว มีทั้งอยู่ในกอและนอกกอ ถ้าไม่มีการควบคุมนะคะ มันจะลามออกมา รากไผ่ชัยไปที่ไหน มันก็จะมีหน่อไม้ไปเกิด จากนั้นมันก็จะกลายเป็นลำไผ่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใบก็น่าจะเหมือนใบไผ่บ้านเรา มันไม่มีใครหัก หักอยู่คนเดียว หักไม่หวาดไม่ไหว มันก็เกิดเป็นลำไผ่ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า แบบไหนที่น่าจะปลูกได้ ก็อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าขุดทั้งราก เอาไปฝังลงในดิน มันก็ต้องเกิดมาเป็นลำไผ่ จากนั้นมันก็จะมีหน่อ แต่ปีแรกๆ อาจจะมีนิดเดียวเนี่ยอย่างสองลำเนี่ย ปีต่อไปมันก็จะมีหน่อ ถ้าไม่หักหน่อมากิน มันก็จะกลายเป็นลำไผ่ ก็กลายเป็นทิวไผ่แบบนี้ เนี่ย มันก็จะเป็นทิวไผ่อย่างเงี้ยค่ะ นี่ หน่อไม้ก็จะเกิดตามเนี้ย ถ้ามุดเข้าไปในกอไผ่ พอมุดเข้าไปในนี้ มันก็จะมีหน่อไม้อยู่ข้างในนะคะ เห็นไหมมันถี่มาก เพราะหน่อไม้มันจะกลายเป็นลำไผ่ มันจะถี่ ปีแรกๆเนี่ยยังเข้าไปเก็บได้สบายๆ พอปีหลังๆมามุดเข้าไปยากมากเลย เพราะลำไผ่มันถี่ ก็อาศัยหักตามที่ว่างๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตามขอบอย่างเงี้ยค่ะ ขอบแบบเนี้ย เนี่ยหักตามขอบแบบนี้ ก็จะมีหน่อไม้โผล่ขึ้นมาให้เห็น เวลาเห็นหน่อไม้เห็นครั้งแรกบอกว้ายนี่มันหน่อไม้นี่ พอมุดเข้าไปค่ะเต็มเลยหน่อไม้ เป็นทิว ถ้าไม่ควบคุมเนี่ยมันจะลาม ตรงจุดนี้แก่ เนี่ยค่ะ จุดเนี้ยเป็นไผ่แก่ ถึงจะเป็นไผ่แก่มันก็มีหน่อทุกปี หน่อมันจะลามออกมาข้างนอก ลามออกมาข้างนอก ถ้าไม่ได้เก็บค่ะมัน เนี่ยก็คือต้นไผ่เนี่ยค่ะ ขุดไปปลูกได้เลย มันคือต้นไผ่นะคะ มันคือต้นไผ่คือกอไผ่ แล้วมันก็จะค่อยๆโต แต่มันไม่ได้โตเร็วนะ พอมีหน่อไม้ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย มันเป็นไผ่แก่ๆ ตรงจุดนี้มันแก่แล้ว อร่อยนะหน่อเล็กๆเนี่ย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ ช่วงนี้ไม่มีหน่อไม้แล้ว อากาศร้อนหน่อไม้จะไม่มีให้หักแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า เดินเร็วขอโทษนะคะ ปิดไลฟ์ตรงนี้ ก็ ทิวไผ่เล็ก